แม่แดงหนูแก้วนะครับก็กำลังเคลื่อน มาถึงบริเวณฌาปนสถานนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่หรือว่าลูกหลาน ก็กำลัง ยก หีบศพของท่านนะครับขึ้นไปวาง ขึ้นไปวางบนเชิงตะกอนนะครับสักครู่ตกแต่งหีบศพเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่พิธีสงฆ์ ก็จะเข้าสู่พิธีรดน้ำศพนะครับจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีสงฆ์จุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับซึ่งวันนี้ทาง คณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจากนายพนิพันธ์โบกำนันตำบลม่วงใหญ่ ครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้ ครับจากนั้นไหว้พระสมาทานศีลรับศีลนะครับเสร็จแล้ว พระสงฆ์ให้มาติกา หลังจากนั้นเจ้าภาพก็จะได้รับมอบเงินจากสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลม่วงใหญ่ นะครับแล้วก็ เงินฌาปนกิจศพหมู่บ้าน ห้วยสุข นะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรแรกนะครับด้านนอก นะครับทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรแรกด้านนอก นะครับหลังจากทอดผ้าไตรเสร็จก็จะทอดผ้าบังสุกุลด้านใน นะครับ ซึ่ง ทางคณะเจ้าภาพต่างๆนะครับซึ่งรายนามท่านผู้ให้เกียรติทอดผ้า นะครับยังไม่ครบนะครับยังขาดอีกสามท่านนะครับ ยังขาดอีกสามท่านนะครับต้อง สักครู่ก็คงจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับ ผ้าไตรบังสุกุลไตรแรกวันนี้ทางคณะเจ้าภาพ ได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจเอกสมดีบุญไทยนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงใหญ่ นะครับที่จะกรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรไตรแรกในวันนี้ คุณแม่แดงหนูแก้วนะครับท่าน ได้เสียชีวิตไป นะครับจากลูกจากหลานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมานะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปี นะครับวันนี้ลูกหลานก็ พยายามเต็มที่นะครับที่จะ ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่ นะครับให้ออกมาดีที่สุด ให้ออกมาดีที่สุดนะครับเท่าที่ลูกหลานจะกระทำได้นะครับครับช่วงนี้ก็รอสักนิดนึงนะครับท่านที่มาถึงแล้วก็นั่งตามเก้าอี้ที่ทางคณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับเว้นระยะห่างสวมแมสป้องกัน โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ครับโอกาสนี้ครับโอกาสนี้กราบนิมนต์พระพุทธเจ้านะครับกราบนิมนต์สามเณรรดน้ำศพนะครับกราบนิมนต์ครับ รดน้ำศพนะครับ ครับขอบคุณครับสามเณรรดน้ำศพนะครับกราบนิมนต์ครับ ครับสามเณรแล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นชีพราหมณ์หรือว่าแม่ขาวนะครับรดน้ำศพ แล้วก็จะเป็นลูกหลานญาติมิตรครับ ครับก็เป็นการ กราบขอขมา นะครับให้กับคุณแม่หรือว่าคุณยายนะครับคุณแม่แดง หนูแก้ว นะครับซึ่งท่านได้จากลูกหลานไปก็หลายท่านก็ถือโอกาสที่มา ประกอบพิธีรดน้ำศพนั่นเองนะครับได้กราบขอขมาและก็อโหสิกรรมให้กับท่านผู้วายชน หรือว่า อโหสิกรรมให้กับคุณแม่ แดงหนูแก้วซึ่งจากไป นะครับเพราะว่าตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็อาจจะมีบางครั้งบางโอกาสบางคำพูด หรือว่าบางการกระทำ ที่ลูกหลานหรือว่าเราท่านทั้งหลายได้เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อท่าน ก็ถือโอกาสนั้นในการกราบขอขมาและก็อโหสิกรรม ซึ่งแม้ว่าตัวท่านจะสิ้นไร้ลมหายใจไปแล้ว แต่ด้วยเจตนาที่ มีการกราบขอขมาอโหสิกรรมนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นการแสดงออกซึ่งความจริงใจ นะครับที่มีให้ต่อต่อคุณแม่นะครับหรือว่าต่อท่านผู้จากไป นะครับคุณแม่แดงหนูหนูแก้วนะครับอายุเจ็ดสิบแปดปี นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตจะยังอยู่ไม่ถึงไหน บอกชีวิตว่ายังอยู่อีกไม่ไกล บอกชีวิตให้จำไว้ให้ทำดี นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตให้ทำดีให้เป็นสิ่ง เพื่อสะสมผลบุญบารมี เพื่อสู่ภพที่ดีเมื่อจากไป ครับพิธี ให้มาติกาจากคณะสงฆ์นะครับก็เป็นอัน นะครับพิธีให้มาติกาบังสุกุลก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับอันดับต่อไปเจ้าภาพ จะได้รับ เงินจากสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลม่วงใหญ่ นะครับแล้วก็จะได้รับเงิน ฌาปนกิจศพหมู่บ้านบ้านห้วยสุขนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญเจ้าภาพตรงหน้าเมรุเลยนะครับ ครับเจ้าภาพครับตรงหน้าเมรุเลยนะครับ นะครับซึ่ง วันนี้ผู้ที่มอบให้กับ <coughs> ทางด้านเจ้าภาพนะครับก็จะเป็นในด้านสมาคม กำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็น ท่านกำนันนะครับครับเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพหน้าเมรุเลยนะครับ ครับยืนหน้าเมรุเลย นะครับ ครับเจ้าภาพ เจ้าภาพพร้อมแล้วนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้ที่ผู้ที่จะมอบเลยนะครับครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนายพระเนตรพันโบนะครับกำนันตำบลม่วงใหญ่ นะครับ จะได้มอบ เงินสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับให้กับเจ้าภาพจำนวน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทครับขออนุญาตเรียนเชิญครับอันดับต่อไปก็ จะเข้าสู่พิธีทอดผ้าบังสุกุลนะครับซึ่งวันนี้ทาง คณะเจ้าภาพมีจิตศรัทธาเป็นพิเศษโดยได้จัดผ้าไตรไว้สองชุด นะครับซึ่งชุดแรกนะครับจะได้มอบทางด้านนอก นะครับ ครับโอกาสนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญ ร้อยตำรวจเอกสมดีบุญไทยรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงใหญ่ ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรแรก ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับกราบนิมนต์พระบุญธรรมปิยธรรมโมนะครับเจ้าอาวาส วัดใหม่ มงคลชัยนะครับว่านบ้านดอนสอนนะครับได้ให้ความเมตตาชักผ้าไตรบังสุกุลไตรแรกขอกราบนิมนต์ครับ ครับขอกราบขอบพระคุณร้อยตำรวจ เอกสมดีบุญไทยนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงใหญ่ นะครับขอกราบขอบคุณในความเมตตาของ พระบุญธรรมปิยธรรมโมนะครับ ได้ความเมตตาชักผ้าไตรบังสุกุลไตรแรกครับอันดับต่อไปก็จะได้ทอดผ้าบังสุกุลพร้อม ถวายปัจจัยนะครับในคราวเดียวกันนะครับ ครับโอกาสนี้เรียนเชิญ นะครับนายศักดาสมตัวรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงใหญ่ นายหนูกรกันหาชัยนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่างาม นายศักดิ์สมัยคำเหลาประธานสหกรณ์ยูเนียนลุ่มน้ำโขง นะครับนายสมัยกันหาชัยนะครับอาจารย์สอนดนตรีพื้นบ้านเออพื้นครับพื้นบ้านนะครับ ครับ นายเสน่ห์แก้วชาติผู้ใหญ่บ้านนาป่าไม้นะครับ นายบุตรศรีสำลีผู้ใหญ่บ้านหนองยาวนะครับ คุณประนอม อุบลนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านห้วยสุและก็คุณถาวรเกศวะครับให้เกียรติทอดผ้าบางสุกุลขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ โอกาสต่อไปครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้มานั่งตรง ด้านหน้า ฌาปนสถานนะครับและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้หันหน้ามาด้านฌาปนสถานนะครับ หากน้ำยา เป็นน้ำตาชุบชีวิต เชิญญาติมิตรควรร่ำรำพันหา กี่ศพแล้วที่โรดหยดน้ำตา ไม่เห็นฟื้นคืนกายาอย่างตั้งใจ มียศศักดิ์สูงส่งเป็นว่าเล่น มีน้ำตาเป็นดังเช่นนิมิตหมาย มีเงินทองร่ำรวยทาสมากมาย มีความตายรออยู่ สู่ปลายทาง กราบนมัสการ พระครูอัมพวันโสพลรองเจ้าคณะอำเภอโพไซ ประธานฝ่ายสงฆ์ และ พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูปนะครับ ครับเรียนนายพระเนตรพันโบ กำนันตำบลม่วงใหญ่ประธานในพิธี และขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ครับกับผมนายสุพลโสมเขตริน รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลวันนี้ได้ รับเกียรติจากทางคณะเจ้าภาพ นะครับให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่แดงหนูแก้ว ครับพิธีต่างๆก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยนะครับยังคงเหลือ ทอดผ้าไตรประธานซึ่งจะอยู่ในส่วนของท่านประธานในพิธี แต่ผมขออนุญาตพักไว้ก่อนชั่วคราวเพื่อจะได้นำเรียนประวัติของผู้วายชนให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ท่านทั้งหลายครับ ร่างที่นอน อยู่บนจิตกาธาน ที่รอการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ในการฌาปนกิจสลายร่าง ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เป็นร่างของสุภาพสตรีสุดรักสุดเคารพ ในฐานะเป็นบุพการีชนของบุตร ธิดาและลูกหลาน ในครอบครัวหนูแก้ว และ ครอบครัวการหาชัย นามของท่านคือคุณแม่แดงหนูแก้ว คุณแม่แดงหนูแก้ว เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่บ้านน้ำคำ ตำบลโนนกุง อำเภอตระการพืชผลอุบลราชธานี เป็นบุตรของคุณตา เง่า และคุณยายแก้วหนูแก้ว มีพี่น้องร่วมกันหกท่านประกอบด้วย ท่านที่หนึ่ง คุณพ่อพรหมหนูแก้ว ท่านที่สอง คุณเมธาหนูแก้ว ท่านที่สาม คุณพ่อพาหนูแก้ว ท่านที่สี่ คุณพ่อหวาหนูแก้ว ท่านที่ห้า คุณแม่ตุ้มหนูแก้ว และท่านที่หก คุณแม่แดงหนูแก้วผู้วายชน ผู้ซึ่งรอท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทำการฌาปนกิจอยู่ในขณะนี้ ประวัติด้านการศึกษา คุณแม่แดงหนูแก้ว จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่บ้านเกิดที่อำเภอตระการพืชผล ประวัติด้านการสมรส และการครองเรือน คุณแม่แดงหนูแก้ว ได้สมรสกับคุณพ่อดอกกันหาชัย มีบุตรธิดาด้วยกันเก้าคนดังนี้ หนึ่ง นายหนูกร กันหาชัย สอง นางถาวร เกศสวัสดิ์ สาม นางอุดรกันหาชัย ขออภัยนะครับท่านแรกนะครับ คุณอัมพรกันหาชัยนะครับ กับท่านต่อไปนะครับ นางพรพันธ์วิจันทร์นะครับ ท่านต่อไปนะครับ นาย สุรอนกันหาชัย กับท่านที่เจ็ดนางพรจันทร์ทิตโพ ท่านที่แปด นางบัวพันธ์ ทองวันและท่านที่เก้า นายวันดีกันหาชัย ประวัติด้านการเจ็บป่วย คุณแม่แดงหนูแก้ว ท่านป่วยด้วยโรคไต เบาหวาน มานานหลายปี และเข้ารับการรักษาตามวัน และเวลาที่คุณหมอนัดเป็นประจำก็สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติเรื่อยมา แต่ว่าร่างกายที่ถูกใช้งานมาเนิ่นนาน ก็จะร่วงโรยราลงตามลำดับ ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ คุณแม่มีอาการเหนื่อยและทรุดลง ลูกหลานนำท่านส่งโรงพยาบาลโพไซ โรงพยาบาลโพไซ ส่งต่อท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี แต่อาการของท่านไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดลงเรื่อยๆ จากนั้นญาติๆได้นำท่านกลับมาบ้าน เมื่อตอนเช้าเคราชื่นระรื่นรส พอสายหมดลมลับลงดับขัน เมื่อตอนสายได้สนุกสุขสุดครัน พอบ่ายพลันชีวาตรงขาดรอน เมื่อตอนบ่ายรายล้อมพร้อมหน้าญาติ พอเย็นขาดชีวาดลงกับหมอน เมื่อตอนเย็นเล่นสนุกไม่ทุกข์ร้อน พอค่ำหมอนมวยมิตร อนิจจัง คุณแม่หนูแดง คุณแม่แดงหนูแก้วขออภัยครับ ในที่สุดฉากชีวิตของท่าน ที่ใช้งานมาตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบแปดปี ก็มาถึงเวลาที่จะต้องปิดฉากลง ท่านจากลูกหลานไปด้วยอาการสงบ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แด่ดวงจิตของ คุณแม่แดงหนูแก้ว แม้ว่าในขณะนี้ ดวงจิตวิญญาณของท่าน จะสถิตอยู่ณ แห่งหนตำบลใดก็ตาม ขอได้โปรดรับรู้ด้วยญาณวิถี การที่ลูกหลานทุกๆคน และท่านผู้มีเกียรติ ได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงจิตวิญญาณของท่าน ถ้าหากว่าแม้ ดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากดวงวิญญาณของท่านตกอยู่ในห้วงแห่งความสุข ก็ขอให้จงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการฌาปนกิจสลายร่างของคุณแม่แดงหนูแก้ว ที่นอนสงบแน่นิ่งอยู่บนจิตตกาธานแห่งนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านทั้งหลายได้ร่วมกันนั่งสงบนิ่ง เพื่อแสดงความอาลัย เพื่อส่งวิญญาณของคุณแม่ไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับขอครับขอบคุณมากครับ ครับช่วงโอกาสต่อไปนี้ถึงช่วงเวลาอันสำคัญยิ่งของพิธีการ ที่ทางคณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจากนายพระเนตรพันโบ กำนันตำบลม่วงใหญ่ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้ ครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลพร้อมนำวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับขอกราบนิมนต์ พระครูอัมพวันโสพล รองเจ้าคณะอำเภอโพไซ เจ้าอาวาสวัดมัชฌิมาวาสบ้านนานาวานให้ความเมตตาชักผ้าไตรบังสุกุลชุดของท่านประธานขอกราบนิมนต์ครับ ครับขอกราบขอบคุณในความเมตตาของ ท่านพระครูอัมพวันโสพลนะครับรองเจ้าคณะอำเภอโพไซที่ความเมตตาชักผ้าไตรบังสุกุลของท่านประธานและขอกราบขอบคุณนายพระเนตรพันโบ กำนันตำบลม่วงใหญ่ นะครับที่ ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดประธานในวันนี้ครับขอกราบขอบคุณครับครับโอกาสนี้กราบนิมนต์พระคุณเจ้ากราบนิมนต์สามเณร วางดอกไม้จันทร์ครับกราบนิมนต์ครับจากนั้นก็จะเป็นชีพรามหรือว่าแม่ขาวนะครับวางดอกไม้จันทร์แล้วก็จะเป็นท่านผู้มีเกียรติ ครับทางคณะเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ดอกไม้จันทน์น่ะขอเชิญหยิบข้างหน้าเลยเด้อครับ
ครับสำหรับดอกไม้จันทน์นะครับก็ ขออนุญาต นำเรียนท่านผู้มีเกียรตินะครับได้หยิบด้านหน้าเลยนะครับนะครับจะไม่มีการแจกดอกไม้จันทน์นะครับแต่ท่านเดินเข้าไปแล้วก็หยิบด้านหน้าเพื่อไปวางดอกไม้จันทน์ นะครับแล้วก็ขอความกรุณานะครับเป็นระยะห่างสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งระบาดอย่างหนักในขณะนี้นะครับท่านขึ้นด้านหน้านะครับลงแล้วก็ลงด้านซ้ายด้านขวา นะครับรับของชำร่วยนะครับรับของชำร่วยที่ทางคณะเจ้าภาพ
ของโปรยทานก็หยิบเลยครับบ่ได้มี
ที่ทางคณะเจ้าภาพได้ จัดไว้นะครับเพื่อ แสดง การตอบแทนจากน้ำใจไมตรีจากท่านนะครับ แล้วก็การโปรยทานแล้วก็หยิบได้เลยนะครับ นะครับหยิบได้เลยนะครับการรับพึกที่ ไม่ได้หวานนะครับหยิบหยิบได้เลยนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับญาติมิตรลูกหลาน นะครับหยิบได้เลย นะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างสักนิดหนึ่งนะครับปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน นะครับ มาตรการป้องกันโรคติดต่อที่ทาง รัฐบาลหรือว่าทาง บ้านเรานี่แหละนะครับก็กำลังระบาดกันอยู่นะครับก็ช่วยกันนะครับช่วยกัน นะครับเว้นระยะห่างสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ครับเจ้าภาพต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานและท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติแก่คุณแม่แดงหนูแก้ววันนี้นะครับให้เกียรติแก่ผู้วายชนที่ได้มาร่วมพิธีฌาปนกิจ นะครับในครั้งนี้ท่านมาเพราะคุ้นเคยรักใคร่นับถือ เคยคบหากันเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่เคย มาเพราะเป็นลูกเป็นหลานนะครับเป็นเป็นญาติเป็นมิตร นะครับทุกท่านที่มาในวันนี้ก็ ล้วนแล้วแต่มาแสดงความอาลัยรักต่อคุณยายหรือว่าคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย พระคุณอันสูงค่าของท่าน เจ้าภาพก็รู้สึกซาบซึ้งอบอุ่นใจนะครับ ก็คลายทุกข์ไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ คลายทุกข์ไปได้ในระดับหนึ่งและก็ปิติหรือว่ายินดีเป็นที่สุดที่ได้เห็นท่านมาเสียสละเวลาของท่าน มาในวันนี้ นะครับ ถ้าว่ามีสิ่งใดที่อาจขาดตกบกพร่องในการรับรองท่านทางคณะเจ้าภาพขอ น้อมรับทุกประการ ครับทางเจ้าภาพขอน้อมรับทุกประการและก็เสร็จ งานฌาปนกิจในครั้งนี้นะครับในเวลานี้เจ้าภาพก็เรียนเชิญท่านไปร่วมรับประทานอาหารที่บ้านก่อนท่านเดินทางกลับบ้าน นะครับท่านเดินทางกลับบ้านขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสวัสดิภาพปลอดภัย ทุกท่าน นะครับมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยต่อสู้กับ โควิดไปด้วยกันนะครับต่อสู้กับโควิดไปด้วยกันครับเป็นระยะห่างนะครับเป็นระยะห่าง นะครับท่านลงมาแล้วก็หยิบของชำร่วยด้านซ้ายด้านขวานะครับหยิบของชำร่วยที่ทางคณะเจ้าภาพ นะครับเป็น ถือว่าเป็นน้ำใจจากเจ้าภาพนะครับที่จะส่งให้ท่านที่มาใน วันนี้ นะครับเป็นการขอบคุณ แทนใจจากเจ้าภาพนะครับ